เก่งกาจคุยโชว์และโฮโล healthy ผู้คนสมัยนี้มันสังคมก้มหน้า เล่นเฟซทั้งวัน มันเสียสายตา พิการขึ้นมาทรมานชีวิต
สวัสดีครับพบกับรายการเก่งกาจโฮโรเฮลตี้นะครับนะฮะ คือช่วงนี้เนี่ยนะอากาศกำลังปรับเปลี่ยนนะครับนะฮะเนี่ยเข้าเดือนพฤศจิกายนนี่นะครับอากาศมันยังหนาวอยู่นะครับแต่ยังมีฝนปล่อยปลายนะครับนะฮะก็ทำให้ธาตุลมมันกำเริบแล้วก็หย่อนครับนะฮะแล้วก็ดียังกำเริบอีกนะครับ เสมหะก็หย่อน ฉะนั้นเมื่อเกี่ยวกับธาตุน้ำกำเริบหย่อนพิการดีกำเริบดีนะครับเขาจะมีอาการอย่างนี้ครับนะฮะสังเกตได้ง่ายนะครับหนึ่งชอบกินอาหารเผ็ดร้อน กินรสฝาดรสขม ชอบกินเนื้อสัตว์นะครับแล้วก็มักจะชอบนอนดึกด้วย ไปกระทบจิตครับจิตมันฟุ้งซ่านจะมีผดขึ้นแสบคันผิวพรรณจะดำคล้ำ นอนตัวแข็งเป็นท่อนไม้แล้วครับเกิดจากอะไรครับนี่เกิดจากอาหารทั้งนั้นแหละครับที่เราไม่ดูแลสุขภาพนะครับ เสมหะธาตุน้ำถ้ามันหย่อนนะครับ ร่างกายเพิ่งขาดน้ำครับ ทำให้หิวน้ำบ่อยคอจะแห้งแล้วก็จะมีอาการอักเสบหรือระคายในคอครับนะอุระเสมหะ ข้น เหนียว จนขากไม่ออกไม่สะดวกนะครับเกิดคูดเสมหะครับ น้ำหล่อลื่นในทวารหนักมันแห้ง ทำให้การขับถ่ายไม่สะดวก ควรจะกินอาหารอะไรครับถึงจะช่วยได้นี่ครับกินรสเปรี้ยวแก้เสมหะ รสขมแก้ดีและโลหิต รสเผ็ดแก้ลม ทั้งกำเริบหย่อนพิการปรับให้ธาตุลมน้ำดินมันเกิดความสมดุลนะครับ ช่วงปลายฝนต้นหนาวนี่นะครับผมก็จะขอเสนอ อาหารสำหรับคนเกิดราศีตุลนะครับราศีกุมแล้วก็ราศีเมถุนนะครับเป็นราศีธาตุลมนะครับด้วยเมนู คะน้าเม็กซิกันซอสหอยนางรมตามผมไปดูในครัวเลยนะครับ ครับตอนนี้จะขอแนะนำนะครับผักคะน้าเม็กซิกันนะครับชาวบ้านเรียกชัยยาก็มีนะครับเราต้องเลือกเอา ยอดอ่อนๆนะครับแล้วก็ถ้าก้านมันแข็งเราก็ปลอกซะหน่อยนะลอกสักนิดนึงแล้วก็เอามาผัดนะครับครับเปิดไฟแรงนะครับแล้วก็ใส่ น้ำมันครับ พอมันร้อนดีแล้วนะครับนะฮะ <laughs> นี่แหละครับใส่พริกขี้หนูแล้วครับ ให้มันออกเผ็ดก่อนนะครับ ตามด้วย เห็ดหอมครับ ตอนนี้เราผัดให้เห็ดหอมมันสุกก่อนนะครับ ใส่นี่เลยครับ คะน้าเม็กซิกันนะครับ ตามด้วยเห็ดหิมะดำนะครับ แล้วก็เห็ดหิมะขาวครับ ครับก็ปรุงได้เลยนะครับเนี่ย เราก็ใส่น้ำตาลกรวดลงไปนะครับนะตามด้วยนี่ครับซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทองครับ นะฮะใส่ลงไป ตอนนี้ก็น้ำซอสปรุงอาหารฉลากเขียวตาฉลากทองครับโอ้โหมันกลิ่นเหลือเกิน ครับปิดท้ายด้วยซอสหอยนางรมตราแม่ครัวครับ คะน้าเม็กซิกันเนี่ยมันสุกง่ายครับนะฮะ เพื่อให้มันขลุกขลิกหน่อยนะครับเราเติมน้ำได้ครับ เพื่อความมั่นใจครับเราจะชิมคะน้าเม็กซิกันซอสหอยนะครับเนี่ย ร้อนร้อนร้อน อร่อยจริงๆครับล้ำอร่อยแซ่บเลยครับ ขอบคุณครับผลิตภัณฑ์ตาแม่ครัวนะครับ ที่สนับสนุนรายการดีๆนะครับ ดูรายการเก่งกาจโฮโรเฮลตี้ถ้าถูกใจชอบใจอยากจะให้กำลังใจอย่าลืมนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ
คนจนคนมีกินอาหารดีๆถ้ากินไม่ดีก็มีพยาธิโรคาป่วยไม่สบายไม่ไปรักษาเตรียมจองศาลาสิ้นชีวาตายฟรี